ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแถลงนโยบายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ และแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สองรุ่นใหม่ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ผ่านมา มีการปล่อยข่าวสร้างกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์ ว่า Honda จะทำการเปิดตัวรุ่น พี เอส สองห้าศูนย์ บ้างก็บอกว่าจะเปิดตัวรุ่น Stylo หนึ่งหกศูนย์ หรือ Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ บางกระแสก็บอกว่าจะเปิดตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ โฉมใหม่ บ้างก็บอกว่าอาจจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดห้า ตามที่มีกระแสข่าวลือจากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งผมได้บอกไปก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วครับว่า ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานั้นจะยังไม่มีการเปิดตัวในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อย่างแน่นอน เพราะว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกทั้ง พี เอส สองห้าศูนย์ Stylo หนึ่งหกศูนย์ หรือ Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ และ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดห้า ยังไม่ได้มีการเตรียมแผนการผลิตในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่อย่างใด สรุปสุดท้าย Honda เปิดตัว สอง รุ่นใหม่ก็คือ Forza สามห้าศูนย์ Minor Change สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการปรับ Minor Change ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา โดยรูปโฉมดีไซน์ยังคงเหมือนเดิม เพราะว่ารถเพิ่งจะเปิดตัวเข้าสู่ตลาดได้ไม่ถึง สอง ปี ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เช่นกันครับ ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเครื่องยนต์เดิมนั้นให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีอยู่แล้ว กว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์คงต้องรอเวลาอีกหลายปีข้างหน้า คุณผู้ชมบางท่านอาจจะคิดว่า Honda ต้องมีการปรับเครื่องยนต์เพื่อต่อสู้กับ Zontes สามห้าศูนย์ อี รุ่นใหม่ บอกเลยครับว่า Honda ยังไม่มีความจำเป็นใดๆ ในการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ครั้งใหญ่ เพราะว่ายอดขายของ Forza สามห้าศูนย์ ในขณะนี้กำลังสร้างสถิติ ยอดขายอันดับที่หนึ่งของโลก โดยในช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดขายของ Forza สามห้าศูนย์ ทำได้ สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คัน มีแนวโน้มครับว่าจบปีนี้ยอดขายของ Forza สามห้าศูนย์ จะพุ่งทะลุเกินกว่า สี่หมื่น คันเป็นครั้งแรก จุดที่มีการปรับเปลี่ยนสำคัญก็คือ ชุดเรือนไมล์จากเดิมเป็นการผสมผสานระหว่างเข็มวัดความเร็ว เข็มวัดรอบ หน้าปัดทรงกลม ตรงกลางจะเป็นจอ แอล ซี ดี เชื่อมต่อกับบลูทูธ ซึ่งเรือนไมล์ชุดใหม่นี้จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด จะเป็นแบบ Full แอล ซี ดี หรือเป็นแบบ ที เอฟ ที สีสันสวยงาม มาลุ้นกันดูครับ ย้ำนะครับว่า Forza สามร้อยห้าสิบ Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นการปรับเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ รูปโฉมดีไซน์ เครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมสีใหม่ รวมทั้งหมด สี่ สีด้วยกันครับ สำหรับราคาของ Forza สามร้อยห้าสิบ Standard ราคายังคงเท่าเดิม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Road Sync ราคาจะปรับเพิ่มประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทครับ อีกรุ่นหนึ่งที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ก็คือรุ่น Scoopy Kitty Limited Edition โดย Honda ได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์ เมื่อเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภาพนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันคือภาพของโบ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเดาได้ไม่ยาก กับการ collab ครั้งใหม่ ระหว่าง Honda กับ Kitty การ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่น Honda จะสามารถดีไซน์ออกมาได้น่ารักโดนใจคนไทยแค่ไหน อีกไม่กี่ชั่วโมงคงได้เห็นกันแล้วครับ สำหรับ Scoopy Kitty Limited Edition ผลิตจำนวนจำกัดระหว่าง สองพัน ถึง สามพัน คัน ทุกคันจะมีเลข number ของตัวรถ ซึ่งผมเชื่อว่าการออกแบบดีไซน์ลวดลายกราฟิกนั้น จะให้ความน่ารักน่าขับขี่เป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้ Scoopy ยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นยอดนิยมของ Honda โดยในช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Scoopy ทำตัวเลขการขายไปแล้วกว่า แปดหมื่นแปดพัน คัน มีแนวโน้มว่าปีนี้จะปิดตัวเลขการขายประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คัน มันคือมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นพื้นฐาน เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ที่หลายคนให้ความชื่นชอบในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราเร่งความเร็วทำได้ดีพอสมควร ซึ่งรุ่นนี้ผู้ขับขี่ที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี สามารถทำใบขับขี่ได้ ส่วนใครหลายคนที่อยากให้ Honda ทำสกูปปี้รุ่นใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี บอกเลยครับว่า Honda คงจะไม่ทำอย่างแน่นอน เพราะว่าขณะนี้มี Giorno Plus หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รองรับไว้อยู่แล้ว เรื่องราวการเปิดตัวของ Honda ทั้งสองรุ่นจะเป็นอย่างไร การแถลงนโยบายประจำปีจะออกมารูปแบบไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวในแบบเจาะลึกกันต่อไปครับ